สวัสดีค่ะทุกคนชาวน้องมิ่งนะพี่สวัสดีค่ะคิดถึงจังเลย
ค่ะ คิดถึงไหน
มาตอนไหนอ่ะ เห็นรู้
ไหนคิดถึง
ถึงมากเลย
เฮ
เขิน้
ย เมื่อกลางวันไปกินอยู่ร้านแม่ด้วย
จริงเหรอ อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ย
อะไร
โอ้ยเห็นแล้ว
ทำไม
สั่งมานี่ เขามันมีอยู่แล้วหรือว่ายังไง
มุงกีกระเบนน่ะ มุงกีกระเบนก็เพิ่งจะซื้อมาไง
แบบมันมีแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เอามาใช่ไหม
มีแบบ ส่วนมากแถวภาคกลางเขาจะทำ มุงกีกระเบน
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะเอาไปตักขี้เลน
ถึงจังเลยได้กอดได้เขิน
โอ้
เดี๋ยว
เป็นยังไงหายหน้าหายตาไปนานเลย
คิดถึง
เ
เห็น
ห็นแต่อยู่ในคลิป
เห็นอยู่ในคลิปก็หายคิดถึงแล้ว ใช่ไหม
เอ๊ะน้องมิ่งตั้งแต่กลับมาจากหนองมดแดงทำไมไม่เห็นมาถ่ายสักที
หนูไปเรียนหนูจะไปสอบ
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่เห็นมา
หนูก็เลยเรียนเยอะ เสาร์อาทิตย์หนูไปนี่บางทีหนูก็ไปขายมันบ้าง
เนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็อยู่ที่บ้านพี่ตลอด
หนูจะไปอันนี้ ไม่รู้
เพราะว่า ทำไม่โคไง
อ๋อค่ะ ตัวนี้หนู ปกติพ่อหนูก็จะพาไปเนาะอันนี้หนูก็แบบ
ไปเองก็ได้ไม่เป็นไรไปเลิกเรียนก็ไป
หนูไม่กล้าขี่รถคนเดียวหนูเป็นโรคกลัวรถ
เนาะ เป็นอะไรแต่ก่อนเห็นเพิ่นเบิ้นไปคนเดียว
ไม่กล้าขี่รถ
อ๋ออายผู้บ่าวติ
หนู
อายบ่าวตาตาติ
อ๋อเอาตอนใช่ใช่เลย อ๋อแฟนหนูเองแหละ
เดี๋ยวตาตาว่าผู้สาวผู้สาวช้ำหิมเนี่ย
คิดถึงจังเลยไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอ นี่เขาเข้าไปทางไหนทางนี้
ไปได้ทั้งสองทาง
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ถนนอ้อมไปตรงนู้นอ้อมแล้วก็มานี่
อันนี้จะเสร็จยังคะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหรอ มาทำตั้งแต่ตอนเช้าปะคะ
ตอนเที่ยงนี่เลย
โอ้ตอนเที่ยงจะเสร็จแล้วบอก
เมื่อเช้าไปวิ่งลูกรัง5 เที่ยว
ห้าเที่ยว อ๋อที่ทำแค่ตรงมุมนู้นถึงนี่เหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกัน ที่แรกบอกทำแค่แถวเดียว
อ๋อ
อันนี้มา ยาว
นี่นะคะ
สมพงษ์ก็มาจากใกล้ๆบ้านแม่แตงอะ
โอ
ที่อ่าง้ทองอะ
ใกล้ๆกัน
ขี่ข้ามคลองก็ใช่แล้ว
อันนี้คือ กลับมาแล้วมาจะไปคืนไหมหรือว่ามาอยู่ที่นี่ต่อ
ก็อยู่นี่
อยู่นี่ อ๋อ อ๋อจ้ะ
เราได้เช่าแล้วนะ
อันนี้มาอยู่ตั้งแต่เที่ยงแล้ว
เที่ยง เมื่อเช้าวิ่งหลัง
เหนื่อยไหม ได้กอดแล้วหายเหนื่อยยัง <laughs> หายแล้ว
แล้ว หายคิดถึงแล้วด้วย <laughs>
หายคิดถึงแล้วนี่โอ้ย
พักนี้ไม่ค่อยเห็นแซมมา ยุ่มย่ามมาวุ่นวายทางนี้เลย
เสียงเขาไปหาสาวข้าวหลามแล้ว เอาอันนี้พูดจริงเขาก็ไปหาสาวข้าวหลามเลยเนาะ
แต่มิมมันยังไม่รู้แต่มิมเพิ่งจะรู้เมื่อตอน บ่ายๆ
โอ้ <laughs> ค่ะ
คือมาเหยียบดังคันเทว่างั้น ทุกคนไม่เอามาลงเองเนาะ รถเจ้าของก็มีแทนที่จะเอาลงไม่เอาลง
พาเจ้าสมพงษ์มา
ทั้งทีมงานแล้วตาโอก็ไปกินแล้วทอทงก็กินแล้ว
ไปกินแล้ว ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ พ่อออสแม่แตง แล้วก็เจตินครูเอไปกินแล้ว
ค่ะ ตอนเที่ยงนี้
เที่ยง
อ๋อ นี่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเลยเพิ่งกลับมาเมื่อกี้แล้วทีนี้ก็เหาะมานี่เลย
เมื่อกี้แล้วก็หอ
อ่ะก็เมื่อกี้ไป
เหาะยังไงขี่รถมาน่ะนะ เว้นมา
แว้นมาก็ได้ <laughs> หนูแว้นมาหนูแว้นมา
ถามแซมอยู่แซม ชวนน้องมิ่งไป เลี้ยงฉลองรถใหม่หน่อยสิโอ้ยตังไม่มี
เฮ้ย อี
นี่ตังยูทูบไปไหนหมดถามนะ
ความ คงไปชนไก่มา อันนี้ก็ เสร็จงานนี้แล้วจะไปไหนต่อคะ
เจตินว่าพรุ่งนี้จะให้ไปโรงงานหลวง
ไกลไหม
อยู่ตะจง
แต่จงตรงไหน แต่จงอยู่ตรง บ้านแต่จง เคยได้ยินแต่ว่าไม่
อบต. ตะจง
เคยรู้ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ฝั่งไหน
ใกล้ๆจะถึงไอ้ ลานทราย
ใกล้ถึงมหาไซไกลปะนั่นเลยบอก เดี๋ยวดิฉันจะไปยังไงล่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละมั้งที่ขุดได้
โอ้จ้ะถ้าพ่อหนูมั่ง จาก ขุดมันเสร็จแล้วเนาะ
ก็เอารถไปวิ่งด้วยก็ได้
ก็ยังไม่เสร็จมันไงคะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะได้ไปไหม
ชวนพ่ออยู่เมื่อกลางวัน ให้ไปวิ่งดินด้วยกัน
รถมิ่งอ่ะไม่ไหวหรอกเด้อมิ่งจะบอกรถมิ่งมันกระจอกเกินไป ไม่มีคนเลือกเองแหละ <laughs> เลือกเองแล้วก็ว่ารถไม่แรงด้วย ไม่หรอกไม่หรอกเราก็ ไปเท่าที่มีนี่แหละ <laughs>
ทำมันจะขอให้มันเสร็จก่อนไม่ไหว
ค่ะ วิ่งนี้นี่หนูก็ยังอันนี้อยู่เลย เลิกลักเลิกลักอยู่เลย รถจะจมแหล่ไม่จมแหล่อยู่เลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ